บางครั้งเรารู้สึกว่าคนในบ้านคือต้นเหตุของความทุกข์ ลูกไม่เชื่อฟัง คู่ครองไม่เข้าใจ จนเราถามกับตัวเองว่านี่ใช่บทลงโทษในอดีตใช่หรือไม่ แต่ในอิสลาม อัลลอฮ์ไม่ได้ให้ใครมาในชีวิตเราเพื่อลงโทษ แต่พระองค์ให้เขามา เพื่อให้เรารับอามานะห์และเติบโตในศรัทธา ครอบครัวไม่ใช่เวรกรรม แต่คือบททดสอบที่อัลลอฮ์ทรงวางไว้เพื่อยกระดับอีหม่านของเรา อัลลอฮ์ตรัสว่า แท้จริง ทรัพย์สมบัติและลูกหลานของพวกท่านคือบททดสอบ และอัลลอฮ์นั้นมีรางวัลอันยิ่งใหญ่ ปัญหาในบ้านไม่ได้แปลว่าอัลลอฮ์โกรธ แต่อาจเป็นโอกาสให้เรารู้ว่าใครคือที่พึ่งจริงๆ ใครคือผู้ที่เราควรกลับไปหาทุกครั้งที่ใจอ่อนล้า นั่นคืออัลลอฮ์ ถ้าลูกดื้อเราไม่ต้องตะโกน ถ้าคู่ชีวิตไม่เข้าใจ เราไม่ต้องเลิก แค่กลับไปสุยุดแล้วขอให้อัลลอฮ์ทรงเปลี่ยนหัวใจของเขาด้วยความเมตตา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คือแบบอย่างของผู้นำที่เข้าใจว่าคนในบ้านคือภาระหน้าที่ไม่ใช่ภาระชีวิต หะดีษระบุว่าแท้จริงพวกท่านทุกคนเป็นผู้ดูแล และทุกคนจะถูกถามถึงสิ่งที่เขาดูแล นั่นหมายความว่าคนในบ้านของเราไม่ใช่เครื่องวัดอดีต แต่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ไว้ใจให้เราดูแลในวันนี้ เพื่อเขาจะได้กลายเป็นคนที่ดีขึ้นในวันหน้า จุดสมดุลของชีวิตครอบครัวคือการมองกันด้วยความเมตตา และไว้วางใจที่อัลลอฮ์ไม่ใช่ความคาดหวัง อัลลอฮ์ตรัสว่า และจงขอความช่วยเหลือด้วยความอดทนและการละหมาด คนในบ้านไม่จำเป็นต้อง perfect แต่สิ่งที่อัลลอฮ์อยากเห็นคือ หัวใจของเราที่เลือกให้อภัย และขอดุอาแทนการกล่าวโทษกันเสมอ บางคนถูกส่งมาเพื่อให้เราอดทน บางคนถูกส่งมาเพื่อให้เรารู้จักรักแบบมีขอบเขต และบางคนถูกส่งมาเพื่อให้เรารู้ว่าอัลลอฮ์คือผู้เดียวที่ไม่เคยทำให้เราผิดหวัง อัลลอฮ์ตรัสว่าแท้จริงอัลลอฮ์อยู่กับผู้ที่อดทน คนในบ้านเราอาจทำให้เราเหนื่อย แต่นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮ์ได้มอบหมายให้กับเรา ไม่ใช่เพื่อลงโทษเรา แต่เพื่อให้เราได้ใกล้ชิดกับพระองค์มากยิ่งขึ้น และให้เราได้ผ่านบททดสอบที่ชื่อว่าอามานะห์ค่ะ อินชาอัลลอฮ์